เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชมขาในช่วงบ่ายนี้จะพากันไปไหนคะปุ๊กลุก
ปลูกกะหล่ำปลีค่ะ
โอ้ปลูกกะหล่ำปลีค่ะนะคะอยู่ในมือน้องนะคะเราเตรียมปลูกแล้วนะคะวันนี้ที่บวรศีรษะอโศกในงานวบบบแล้วก็งานเพื่อฟ้าดินนะคะเราอยู่ที่สวนนาบ้านกอกนะคะหลังจากทำนาเสร็จเรียบร้อยแน่นอนว่าพื้นที่ว่างจากนาเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราก็ปลูกพืชสมุนไพรที่เป็นกระเจี๊ยบแล้วก็บางส่วนก็จะมาปลูกนี้ค่ะกะหล่ำปลีน้องๆกำลังถือมานะคะเป็นฐานเล็กๆอย่างงามเลยนะคะจะพาไปดูบรรยากาศกันนะคะว่าการลงมือปลูกจะเป็นอย่างไรบ้างตามเรามาเลยค่ะปลูกไปเลย อ่า กะหล่ำปลีนะคะเราเพาะไว้เตรียมไว้สักระยะหนึ่งแล้วค่ะพื้นที่ตรงนี้ ก็จะปลูกนะคะใส่ปุ๋ยลงไปแล้วก็ปลูกเป็นแถวตามนี้เลยค่ะนี่กำลังจะมีการปลูกกันนะคะปลูกลูกไปปลูกด้านโน้นได้เลยค่ะวันนี้แน่นอนค่ะมาเป็นกลุ่มนะคะโดยที่บวรศีรษะอโศกเราได้จัดทั้งหมดสามกลุ่มค่ะมีกลุ่มสีแดงสีส้มแล้วก็สีน้ำเงินรวมทั้งมีทั้งคุรุท่านสมณะประจำกลุ่มแล้วก็ชาวชุมชนที่อยู่ในกลุ่มด้วยนะคะถามอาวันบุญสิคะปกติปกติปลูกแต่พืชสมุนไพรวันนี้มาปลูกผักเป็นอย่างไรบ้างคะ ค่ะ
ก็งานนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้ออกมานานะคะ ประทับใจมากเลยเพราะว่าครั้งแรกจริงๆ เพราะว่าอยู่แต่โรงงานแล้วก็อยู่กับสมุนไพรรดน้ำเนาะเห็นแต่เด็กๆวิ่งไปวิ่งมานั่งรถนะหน้าก็เอาเจาะแจ๊ะเนาะหน้าซีดหน้าเสียวกัน วันนี้เราต้องเต็มที่กับงานช่วย กสิกรรมให้เบ่งบานนะคะขอบพระคุณค่ะ
ปลูกอะไรคะวันนี้ปลูกอะไรคะ
เห็น ครูสุบอกว่าปลูกเนี่ยค่ะต้นขนาดนี้นะคะ
กะหล่ำ กะหล่ำ อ๋อปลูกยากไหมคะเนี่ย
ไม่ยากปลูกง่ายๆขอให้เตรียมความพร้อม
ลองดูค่ะ
ต้นกล้าก็พร้อมแล้ว แล้วก็การลงดินก็เราก็จะมีปุ๋ยอะค่ะ รองก้นนิดนึงนะคะเหมือนที่อาสุบอก แล้วก็จะเอาดินให้มันเสมอเสมอกัน แล้วก็จะกดลงไปแบบนี้มันคล้ายๆปลูกแตงโมเลยค่ะ
แต่แต่ไม่ยากเท่าแตงโมเนาะ
นั่นน่าจะยากกว่านะคะ
ยากไหม
ไม่ยากไม่ยาก เรามืออาชีพสักอย่างอะ <laughs>
ดูความเป็นมืออาชีพของอาวันบุญในกลุ่มสีแดงแล้วนะคะแน่นอนนะคะว่าพื้นที่ตลอดทั้งแปลงเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเราปลูกเยอะขนาดนี้เลยหรือนะคะทำไมปลูกเยอะแยะมากมายนะคะถ้าหากมองจากตรงนี้ไป เราน่าจะเป็นเชิงธุรกิจร้อยล้านเลยนะคะต้องมาถามดร.อุ่นเอื้อนะคะว่าเหตุใดจะให้เรากินกระหล่ำทั้งปีทั้งชาติเลยหรือไงปลูกเยอะมากทีเดียวค่ะพี่น้องถามหน่อยค่ะ
อันนี้เยอะเหรอคะ
เยอะไหมเยอะไหม
ฮะอันนี้เยอะเหรอ
อันนี้ปลูกทั้งหมดเลยเหรอคะ
เยอะอันนี้ทั้งหมดค่ะ
กันเป็นกระหล่ำหมดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหทำไมปลูกเยอะขนาดนี้คะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเหรอคะ
เราว่าเยอะนะ ปีหน้าเราจะเป็นกระหล่ำไหมมีกิมจิผัดกระหล่ำตุ๋นกระหล่ำบันเทิงค่ะดูรู้อนาคตตัวเองเมื่อ
<laughs> อ่า
อีกสองเดือนข้างหน้า
คืออย่างนี้นะคะที่เราปลูกเยอะเนี่ยเพราะว่าเราอ่ะมีพี่น้องเยอะเนาะแล้วคราวนี้เราก็รู้ว่ากะหล่ำเนี่ยมันเอาไปทำเมนูอาหารได้หลายอย่าง ทำได้ได้หลายอย่างทำอะไรก็ได้นะคนก็ชอบกินด้วยค่ะเพราะฉะนั้นปลูกเยอะๆค่ะและที่สำคัญเวลากินเนี่ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เผื่อด้วยเผื่อแมลงด้วย
อ
อืมื
ม
เผื่อมันเผื่อหลายอย่าง
เผื่อได้หลายอย่างแล้ว
อ่าใช่ค่ะไม่ใช่ว่าแบบเราจะทำทำน้อยแล้วบอกว่าจะได้แค่นี้ไม่ได้ต้องทำให้เยอะแล้วก็ได้เท่าได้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 เท่าไหร่ก็ เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นค่ะก็คิดว่า มันเป็นงานที่คือมันทำคนเดียวไม่ได้เนาะภาคการเกษตรเนี่ยมันต้องรวมเขาเรียกว่าลงแขก ทำกันจริงๆจังๆจะได้รู้ว่าอ๋อเวลาที่ มันอุดมสมบูรณ์มันมีกินน่ะมันก็เกิดจากเรานี่แหละเป็นคนทำนะคะ
อีกสามเดือนคุณมาเลยถ้าคุณมาศีรษะอโศกนะคะเราจะผัดกะหล่ำเสิร์ฟนะคะเราจะตุ๋นกะหล่ำให้กินนะคะเราจะมีสลัดจากกะหล่ำนะคะเรียกได้ว่าเตรียมหน้าเป็นกะหล่ำได้เลยอีกสามเดือนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาหารนะคะมีความยั่งยืนอยู่แล้วนะคะเราไปดูอีกกลุ่มหนึ่งด้านโน้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่า เราพื้นที่หลังนานี้เราใช้ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยกลุ่มนี้ดูสิคะอ้าว ต้องถามท่านสมณะแล้วล่ะค่ะ <laughs> ท่านควบคุมดูแลกลุ่มนี้นะคะโอ้การวางแผนของกลุ่มนี้นะคะเราเห็นร่องรอยการใส่ปุ๋ยนะคะ มีใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะคะแล้วก็ ทีมปลูกก็ปลูกทีมขุดก็ขุดน่าจะไปได้ดีนะคะยายไข่ใครที่ชำนาญในการปลูกก็ปลูกนะคะก็จะได้เห็นบรรยากาศการช่วยกันในครั้งนี้ยามบ่ายวันนี้โชคดีอย่างมากค่ะแดดไม่แรงทำให้พวกเราเนี่ย มีความสุขในการลงงานในครั้งนี้อย่างมากเลยต้องถามพี่กี้แล้วล่ะค่ะ นะคะ ดูการปลูกแล้วพี่กี้ต้องพูดอะไรสักอย่างในคลิปของบุญนิยมทีวีนะคะว่า เราใช้ปุ๋ยอะไรทำไมงามจากเมื่อเช้านี้ได้ไปสัมภาษณ์ยายของยายของก็บอกว่างามเพราะใช้ปุ๋ยในปุ๋ยมีอะไรพี่ต้องพูดแล้วแหละ
ในปุ๋ยเป็นสูตรปุ๋ยที่เราทำมานานนะครับ ดอกลำดวนที่เพราะว่าที่ศีรษะมีโรงปุ๋ยผลิตปุ๋ยเองนะครับ ก็มีหลายอย่างครับ ตั้งแต่เค้กอ้อย โดโลไมต์ ขี้ไก่ อีกหลายตัวครับ <laughs> หลายสูตร แล้วก็งามแน่นอนครับ ใช่ครับ เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้ก็ใช้กันอยู่เยอะครับ
อ๋อหลักๆก็มีงานปลูกอยู่ปลูกกินนี่แหละเนาะเรียกง่ายๆเนาะปลูกอยู่ปลูกกินก็คือสร้างอาหารนะ ตามที่พ่อครูหรือหลวงปู่ท่านได้ให้แนวคิดไว้ว่าคนฉลาดสร้างอาหารนะหลังจากนั้นก็ไม่ต้องพูดต่อก็ได้เนาะเราเอาว่าคนฉลาดสร้างอาหารเพราะว่าอะไร เพราะว่าอาหารเนี่ยเป็นปัจจัยสี่ตัวแรกที่สำคัญที่สุด เพราะคนต้องกินทุกวัน เสื้อผ้ายาบ้านไม่ต้องสร้างหรือต้องผลิตทุกวัน เพราะว่าอย่างบ้านสร้างครั้งเดียวอยู่ได้อาจจะถึงร้อยปีก็ได้นะห้าสิบหกสิบปีก็ได้ เสื้อผ้าครั้งหนึ่งซื้อครั้งหนึ่งตัดครั้งหนึ่งอาจจะสิบปีก็ได้นะส่วนยาก็ไม่ได้ป่วยทุกวันใช่ไหม แต่อาหารนี่ต้องกินทุกวัน คนทั่วไปก็กินวันละสามมื้อด้วย อ่าอย่างพวกเราจะกินมื้อหนึ่งสองมื้อใช่ไหม และที่สำคัญทุกวันนี้โลกนี้พลเมืองเพิ่มมากขึ้นเยอะมากเลย ถึงแม้ว่าจะมีอุตสาหกรรมมาช่วยในการผลิตอาหารเสริมหนุนอะไรก็แล้วแต่มากขึ้นแต่ว่ามันเต็มไปด้วยสารพิษสารเคมี ของเราจึงเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ จึงมารณรงค์กันให้ทำกสิกรรมแบบไร้สารพิษ ที่กำลังทำกันอยู่นี่ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะเป็นเด็กๆนักเรียนแล้วก็ผู้ใหญ่มาร่วม มาร่วมลงแขกกัน มันได้ผลหลายอย่าง หนึ่ง ในเรื่องของการฝึก ฝึกสร้างผลผลิตเนาะฝึกปลูกปลูกผักปลูกอะไรนี่แหละอย่างที่เรากำลังปลูกกระหล่ำใช่ไหม สองก็คือได้เกิดสังคมสัมพันธ์ ระหว่างเด็กกันด้วยกันแล้วก็เด็กกับผู้ใหญ่
หลายคนยิ่งยุคโควิด
ได้ปรับ
สิบเก้า เนี้ยหรือว่าการระบาดของโควิดในแต่ละลอก มันไม่มีความแน่นอน ดังนั้นความแน่นอนก็คือการสร้างอาหารแล้วเราอยู่กันจำนวนมากนะคะ การสร้างอาหารก็คือความปลอดภัยแล้วก็คือสามารถอยู่ได้ทุกกับสถานการณ์เลย ดังนั้นไม่ว่าเด็กชาวชุมชน เรียกได้ว่าบวรเลยนะคะ มีท่านสมณะคอยมา <laughs> ตามแต่ละกลุ่มนะคะ เพราะว่าท่านเองก็ดูแลในแต่ละกลุ่มในงานนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราให้เห็นภาพบรรยากาศกันสักหน่อย เดี๋ยวเราจะไปอีกทีมหนึ่งนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งเห็นว่าปลูกอะไรคะ ข้าวโพดเหรอ อ่า ข้าวโพดฝักอ่อนอยู่ด้านโน้น เดี๋ยวไปดูบรรยากาศของการปลูกกะหล่ำแล้วก็จะพาไปดูการปลูกข้าวโพดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไปเลยค่ะ กลุ่มของยายปลูกหยังแน่วันนี้
วันนี้ปลูกข้าวโพด
อืม
ลงแขกปลูกข้าวโพดภาษาอีสานลงแขกเออค่ะค่ะ
ลงแขกค่ะ ปลูกได้หลายแต่หลายอยู่บ่
ไอ หลายอยู่จ้าเราเล่า
ข้าวโพดหวานเฮานี่แม่นบ่
จ้าข้าวโพดหวานค่ะ
นะ
ใส่หลุมละสองเม็ด
ในหลุมละสองเม็ดปลูกยากบ่ล่ะยาย
จ้า บอจ้าแต่ว่ามีครูผู้ขุดให้
คุณครูก็ตามเลยแป๊บเดียวเสร็จเลยเนาะ
<laughs> ตามเลยค่ะจ้าแป๊บเดียวนี่รอรอเขาปั่นปั่นขี้ดินอีกเออ
ปั่นดินอีก
จ้า
เราก็จะปลูกอีกครั้งหนึ่ง
จ้า จ้า
โอเค บรรยากาศเป็นยังไงโฮมแห้งทั้งเด็กน้อยเด็กใหญ่
โอ้ สนุกมีผู้ใหญ่ทั้งเด็กๆแบบว่ามันเหมือนสมัยก่อนพวกยายทำน่ะเป็นโรงแขกน่ะสมัยโบราณตั้งแต่ มาแล้วนานมาแล้วนี่พวกพวกยายได้เห็นอย่างนี้มัน มันชอบใจมันเด็กมันก็สนุกมียายๆมามาด้วยกันน่ะจ้า
บรรยากาศ โฮมแห้งเนาะ
บรรยากาศดีโฮมแฮงเนี่ย ยายนี่เพิ่งรู้ภาษาว่าโฮมแฮงเอ่อพระพ่อครูพูดนะภาษาอีสานน่ะเขาบอกว่า ไอ้ลงแขก
ลงแขกเอิ้นเอิ้นแขกเอิ้น
เออลงแขก ลงแขกบ้านเฮ้านะ <laughs> ถ้าจะทำอะไรนี่ก็เขาบอกว่าไปลงแขกกันเนอะไปเกี่ยวข้าวไปอะไรไปลงแขกภาษาอีสาน
มันเสร็จเร็วบ่ยายอยู่นี่
เร็ว เออ
แห้งลงแขก
จ้าค่ะ เพิ่งเพิ่งรู้ภาษาว่าโฮมแฮงเออตั้งตั้งแต่ก่อนนี่ลงแขก ค่ะแต่ไปเกี่ยวข้าวไปอะไรอย่างสิก็ก็เขาก็บอกว่า ไปลงแขกเนาะ <laughs> ค่ะจ้าค่ะค่ะ
เสร็จเรียบร้อยเนาะขอบคุณมากค่ะก็ มาไม่ทันในช่วงการหยอด ข้าวโพดเพราะว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะก็น่าจะประมาณไม่เกินสามเดือนนะยายเนาะก็น่าจะได้มากินเราก็จะกินข้าวโพดด้วยได้กินกะหล่ำด้วยแล้วก็ข้างๆก็มีสับปะรดขอบคุณคุณยายนะคะเดี๋ยวด้านโน้นดูท่า โอ้โหคนขุดมองจากตรงนี้ไป นะคะตั้งใจกันอย่างมากเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศฟากโน้นแล้วก็จะลาท่านผู้ชมไปเลยนะคะให้เห็นบรรยากาศว่าการโฮมแฮงที่บวรศีรษะอโศก เป็นการโฮมแฮงในการสร้างอาหารเป็นหลักนะคะกิจกรรมอื่นๆก็จะมีบ้างการสร้างอาหารจำนวนมากๆไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้าวสีข้าวปลูก สิ่งของต่างๆที่อยู่ในบวรเนี่ยก็คือการมาร่วมกันนะคะทุกวันอังคารก็จะมาโฮมแฮงกันวัน ในงานเพื่อฟ้าดินในงานวบบก็จะมาช่วยกันเพื่อที่จะสร้างสีสันสร้างอาหารให้กับคนในชุมชนถ้าเรามีมากแล้วก็แบ่งจ่ายให้กับพี่น้องเรานี่แหละค่ะการอยู่กันแบบสาธารณโภคีที่บวรศีรษะอโศกค่ะ